สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาเปิดกล่องกันนะคะว่าตากล้องสั่งอะไรมานะคะ นี่ น่าจะเป็นที่เขาฮิตกันตอนนี้แหละ
คืออะไรครับคุณ
Surfboard เราจะ
สั่งจากเพจไหนครับ
เราก็มีเพจที่เราสั่งอยู่นะคะ เพจนี้น่าเชื่อถือนะคะ ราคาสมเหตุสมผลค่ะ กับการที่ซื้อมาหัดเล่น เดี๋ยวเราจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะคะ ว่าเป็นยังไง แพ็คมาอย่างดีค่ะ แพ็คดีเกินจนแกะไม่ได้ค่ะตอนนี้ จริงๆนะ แพ็คดีจนแกะไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวมาก่อน
นี่เป็นไง อือหือ
หยิบมาดูหน่อยครับหยิบออกมาโชว์หน่อยแม่อะไรหยิบยกออกมาโชว์หน่อยครับ
ล้อฟรีเลยอะ ซื้อมาได้ถุงเท้าแล้วถุงเท้าน่ารักมากเลยดูส
คุณไม่คุยถึงบอลแล้วคุณคุยถึงรองเท้าได้ไงครับ
ิ สีถุงเท้าน่ารักมากเลย
ไหนโชว์บอร์ดหน่อยครับ
คือเจ้าของร้านรู้ว่าเราต้องใส่ถุงเท้าในการเล่นนะคะ เลยแถมถุงเท้ามาให้ นี่นะคะ ก็ดี เราว่าเหมาะกับชาโคกับชาลีมากเลยแหละ จริง
ซื้อมาให้เราเล่นไม่ใช่ให้หมาเล่นไหนไหนขอดูด้านหลังหน่อยครับ
ๆ นี่
คุณโชว์ก่อน
เฮ้ย
ลื่นไหมครับ
ทำไมแสงสีนี้อ่ะ เดี๋ยวเราลองก่อน
เอาเลยครับ
คิดว่าจะลงไหม
เอาเลยครับ